รองเท้าคัชชูนะครับ พึ่งเอ่อซึ่งเอ่อพื้นเดิมมันหมดอายุนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนพื้นอย่างนี้นะครับ พื้นโฟมนอกนะครับยี่ห้อ เฟล็กซี่นะครับทนทานถาวรแน่นอนนะครับ ใช้ได้เป็นแปดสิบห้าเอ้แปดสิบเก้าสิบปีเป็นร้อยปีก็มีปัญหาครับไม่หมดอายุนะครับ พื้นประเภทนี้นะครับ แต่ถ้าสองเดิมๆมันนะครับ ใช้ไม่ใช้ประมาณสี่ห้าปีมันก็หมดอายุนะครับ อันนี้เขามาดัดแปลงใส่นะครับ เป็นรองเท้าคัชชูรองเท้าหนังแท้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะออกมา รับรองว่าทนทานแน่นอนนะครับ พื้นเดิมๆมันเป็นลักษณะไอ้พื้นไม่ใช่พื้นเดิมพื้นที่ว่าทำเสร็จแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ตัดออกแล้วนะครับ อันนี้ทำเสร็จจับเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้นะ ออกมารับรองใส่ได้นานนะครับ เบานะครับไม่หนักนะครับ ไม่ยืดไม่โยนนะครับ ไม่แข็งไม่ด้านนะครับ ไม่หมดอายุใช้ได้ตลอดไปนะครับ รับรองได้ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องทนใช้ไม่ใช้มันก็เก็บไว้ได้นานนะครับ